การเกิดสนามพลังงานคลื่นแม่เหล็กที่เข้มข้นนี้ มันมีผลกับ DNA ของเรา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าตัวยีนหรือ DNA ของเราเนี่ยถูกควบคุมโดยความคิด ถูกควบคุมด้วยกระแสของจิตวิญญาณ มนุษย์ที่สามารถบรรลุถึงความสำเร็จหรือความสุขหรือความสุดยอดในตัวเองได้ ก็คือการเชื่อมต่อการจูนกระแสจิต ที่ผมใช้คำว่าการวาร์ปเป็นการโค้ชเพื่อเข้าถึงพลังงานของชีวิตขั้นสูงสุด วันที่ 21 เมษายนนี้ผมจะเปิดวิชาโค้ชสามารถติดต่อมาเรียนกับผมโดยตรงได้ เรียน 11 ครั้ง ต่อวงจรในระดับของ Supernatural เพื่อเป็นโค้ชเพื่อเป็นครูทางจิตวิญญาณ เพื่อเป็นสุดยอดมนุษย์ที่ใช้ชีวิตเพื่อถอดรหัสความสำเร็จของตัวเอง และวิธีการนี้จะทำให้เราค้นพบ พลังงานที่แสนมหัศจรรย์ที่จะอยู่เหนือสสาร อยู่เหนือข้อจำกัด อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิด อยู่เหนือการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ คือจิตวิญญาณที่กำลังแสวงหาประสบการณ์ และเติมเต็มความรู้แจ้งแห่งความเป็นชีวิต จากการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราคือจิตวิญญาณที่กำลังหาประสบการณ์ และเรียนรู้ความสุดยอดของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะตกผลึกกันนะ ถ้าเราไม่ให้อะไรกับชีวิต เราก็จะตายไป แล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด เวียนว่ายตายเกิด โดยไม่มีวันสิ้นสุดลง ไม่มีวันจบสิ้น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตวิญญาณที่ความรู้สึกของเราที่ความรับรู้ของเรามันถูกยึดไว้กับสามัญสำนึกกับจิตวิญญาณของเราที่ถูกบันทึกว่าเราคือมนุษย์ที่กำลังเวียนว่ายตายเกิด เราไม่ได้เป็นมนุษย์ แต่เราคือธาตุบริสุทธิ์ คือ super energy คือ supernatural ที่กำลังค้นพบความจริงและจดจำตัวเองได้ว่าเราคือความเป็นอมตะไง ฉะนั้นวันที่ 8 เมษายนเนี่ยมันคือการเปิดสวิตช์มันคือการเริ่มต้นใหม่ของจิตสำนึกใหม่ของ New Consciousness ของ Supernatural นี่คือข่าวดีที่เราจะต้องอัปเกรด up level ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวข้ามความเป็นสสาร เพื่อค้นพบความจริง เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบเมื่อ 2,500 ปีก่อน ก็คือการค้นพบความเป็นอมตะ ค้นพบความเป็นจิตวิญญาณที่อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิด อยู่เหนือความขาดแคลน นี่คือภารกิจที่เราจะต้องร่วมกันเชื่อมต่อวิธีการก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจ ตื่นรู้ด้วยการใช้คลื่นความถี่พิเศษ ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันสามารถทำให้เราเข้าสู่คลื่นวิปัสสนา การตื่นรู้ของสติอย่างลึกซึ้ง ที่เรียกว่าการตื่นรู้แบบ supernatural ซึ่งใช้คลื่นความถี่แบบ gamma wave มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะออกจากโลกเก่าโลกอ่ะไม่ได้เปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือจิตวิญญาณของเราจะเปลี่ยน ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนจิตวิญญาณของเรา เราจะออกจากโลกเก่าไม่ได้ เพราะเราติดกับอยู่กับความเชื่อแบบงมงาย แล้วสุดท้ายเราก็จะติดกับอยู่กับสังสารวัฏและกาลเวลาที่หาต้นไม่เจอ หาปลายไม่พบ ไม่มีวันสิ้น